สดชื่นเลยเนาะ พอปุ๊บซุปเป๊ปซี่นึกถึงความซ่าเย็นซ่าหยุด
อาตมาเคยประวัติ ทำประวัติเรื่องเป๊ปซี่เนี่ย <coughs> สมัยที่สร้างหนังโทน เราก็หมดเงินหมดเลย ขนาดมันไม่เสร็จ ต้องเอาโรงพิมพ์ไปจำนำได้มาอีกล้าน เอามาทำจนเสร็จ เสร็จแล้วไม่มีเงินโฆษณา จะทำไงว่า ไปขอคุณสัว พ่อในโต้งกำพลสวนนงนุชนี่แหละ คุณพิสิทธิ์ทันสัจจาเจ้าของเฉลิมไทย ก็ไปขอเฉลิมไทยเนี่ย บอกขอคุณสัวว่า ขอ ฉาย รอบกาลาปีเมีย ขอสักรอบได้ไหม ไม่ได้ ไม่ยอมให้ โอ้ เราไม่รู้ทำไงไม่มีตังค์ เอางี้แล้วกัน ขอ6 โมงเช้า แกบอกเอาเลย6 โมงเช้าได้เพราะแต่ก่อนไม่ฉายกันในน้องนั้น6 รอบ6 โมงเช้า6 โมงเช้า เสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับเป๊ปซี่ ขอเป๊ปซี่มาแจกฟรีเช้า มาแจกฟรีเพื่อจะโฆษณาหนัง เป๊ปซี่มันเอาเว้ย มันให้
กินแต่เช้าเลยเป๊ปซี่ซ่า
เราก็โฆษณาเลยเราบอกไอ้ บนนักข่าว บอกเราจะใช้รอบกาลาปีเมียเนี่ย6 โมงเช้าเลยไม่เคยมีมา ใครจะตื่นมาดูหนังกาลาปีเมีย6 โมงเช้าแจกเป๊ปซี่ขวดละ1 ขวด1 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 ขวด โอ้โห มากันตึงเลย โอ้นักข่าวมันไม่เคยมันเขียนข่าวอ่ะ
แต่เช้าเลยบอก
นักข่าวมันเขียนข่าวให้ไงบอกนักข่าวนักข่าวมันก็เขียนข่าวให้แล้วมันจ้างนะ ก็เขียนข่าวให้บอกเฮ้ยไอ้นี่แปลกดีเขาก็เขียน มากันเต็มเลยเต็มโรงเลย ดูฟรีแจก
เก็บ
ดื่มเป๊ป
เป๊ปซี่
สี่ขวด
ซี่ด้วย
คนละขวด
ไอ้นักข่าวมันก็มาทำต่อมันเขียนบอกว่าโอ้โหหนังอะไรของมันว่าโฆษณาก็แปลกคนก็มาเต็มแล้วคนก็ไปคุยด้วยนะว่าโอ้โหหนังแปลกว่าหนังดูโอ้โหดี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 พอคนดูนะมาโฆษณาให้เต็มเลยทีนี้ไม่ต้องพูดเลยเขียนป้ายติดหน้า นักศึกษาไม่ดูหนังไทยแต่ดูหนังโทน
นี่
นี่ โฆษณาต่อ
คน
มันไม่ดูตรงนั้นหัวสูงนักศึกษาไม่ดูหรอกหนังไทยไม่ดู
เฮ้ยกดได้เนี่ยกดหนังโทนมันขึ้นมากดเลยเนี่ยกด YouTube นี่โทน
ลึกซึ้งเลย
ขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย
ไม่ดูหรอกหนังไทย
ค่ะ
มันเราก็โฆษณาอย่างเงี้ยนักศึกษาไม่ดูหนังไทยแต่ดูหนังโทน
เราก็ไม่ดูหนังโทนแต่เราจะดูคนโฆษณาหนังโทน
พอดีมันแข่งกันกับเจ้ามนรักลูกทุ่ง
อ๋อ
ล้านแล้วจ้ะ
น้องรักทุ่งมันฉายแคลเซียมไอ้นี่ฉายเฉลิมไทยแล้วคัดเอาของไอ้เจ้าแคลเซียมเอาว่าตั้งอยู่ข้างหน้าข้างสะพานนั่นแหละ
ล้านแล้ว
ข้างหน้าเฉลิมไทยเนี่ย เดี๋ยวมันก็พาดป้าย
ล้านแล้ว
เท่านั้นล้านเท่านี้ล้านแล้วเท่านี้ล้านเดินคม มันทำไมมันเร็วนักวะ <laughs> วันหนึ่งวันหนึ่งมันเพิ่มขึ้นไปเท่านั้นล้านเพิ่มไปเท่านั้นล้านคมนะ
ที่คุยนะ
แล้วก็เอ๊
แล้วมันเพิ่มจริงไหมคะหลวงปู่
ก็เราก็ให้เป็นนับเก้าอี้ไง เราให้เป็นนับอีกต่อให้เก้าอี้เสริมเลยไม่ได้แต่ตัวเลขไอ้ที่มันคุยขโมยขึ้นมาบอกว่าโถ่เอ้ยนี่ขี้โกง มันแข่งกันมันโกหกสารพัดเลย โอ้ในวงการพวกนี้โกหก มันบอกว่าดังกว่าอะไรกว่า แผ่นเสียงมันก็บอกว่ามันขายดีกว่าแล้วก็บอกเฮ้ยมันขายดีกว่าจริงๆเหรอ ทีนี้พอดีมันไปพิมพ์ที่โรงพิมพ์พิมพ์ซองแผ่น ร้องเพลงเนี่ยไปพิมพ์โรงพิมพ์เดียวกัน เราก็ไปถามเจ้าของโรงพิมพ์บอกเฮ้ยไอ้นี่มัน พิมพ์เท่าไหร่พิมพ์เท่าไหร่มันพิมพ์น้อยกว่าเรา
อ่า
เราก็รู้ไอ้นี่แม่มันโกหกทุกอย่างเลยโอ้ยเจ้าประคุณ
แสดงว่าเขาเอาทุกวิถีทาง
เสร็จแล้วอะไรรู้ไหมมันก็ขึ้นเท่านั้นตอนนี้ร้าน พระสรรพากรก็เรียกมาดิ
สมน้ำหน้า
แล้วสมน้ำหน้า
มีคนไปบอกสรรพากรหรือเปล่าคะ
สมน้ำหน้าฮะ
ไม่มีคนไปกระซิบสรรพากรหรือเปล่าว่า
ก็ไม่รู้แล้วก็สรรพากรเขาก็ต้องคิด เขาสรรพากรเรียกเลย สมน้ำหน้ามันจะไปเจรจากันไงเราไม่รู้อ่ะเราสรรพากรก็เรียกไปอ่ะ <laughs> คุยโม้หนัก
แล้วก็ขาดทุนไหมคะสรุปเลย
ฮะ
ก็ขาดทุนไหมคะฝั่งนู้น
มันไม่ขาดทุนหรอก แต่มันก็ขาดกำไรที่มันไปทำอย่างเงี้ยมันก็โดนปรับโดนอะไรต่ออะไร
สรรพากรรีด
ไม่แข่งเพื่อจะแข่งมัน
จะข่มคนอื่นแต่โดนสรรพากรรีด
คือมันอย่างนี้ไอ้หนังมนต์รักลูกทุ่งนั่นน่ะคนดูมันก็ดูแต่พวก โลโซไง
อ่า
พวกพื้นๆไง
อ่าชาวบ้านชาวบ้าน
แต่คนมาดูนี่มันมีทั้งโลโซมันมีทั้งไอ้หัวใหม่ไง
ใช่
มันมีทั้งพวกหัวใหม่ไง
วัยรุ่นก็ชอบอ่ะหนังโทน
โอ้
มันรักลูกทุ่งแบบชาวบ้าน
อาตมา เล็งญาณบอก สะอาดเอาไว้ว่าโอ้โหหนังเรื่องนี้มันจะได้ออกจากโรงนี่5 ล้านเลยนะบอก อาจบอกว่าเฮ้ย
เป็นไปได้
ล้านเดียวมันก็แย่แล้วแต่ล้านเดียวเจ้าดอกดินมันก็ใส่หัวล้านบอกล้านแล้วจ้าล้านแล้วจ้าที่5 ล้านนอนไหน
เมื่อก่อนเยอะมากเลยนะคะร้าน
มาก
ไม่ใช่ธรรมดา
แล้วมี หนังที่มันได้2 ล้านคือหนังเพชรตัดเพชร ได้2 ล้านโอ้โหดีใจกันใหญ่2 ล้าน เสร็จแล้วมาไอ้นี่ได้โอ้โห5 ล้าน
ใจจำไม่ได้ใครเป็นพระเอก
ฮะ
ใครเป็นพระเอกครับเพชรตัดเพชรลืมแล้ว
กด YouTube ใน YouTube มันบอกหมดเนี่ยฉายตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้ว
นักภูวนัยหรือเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้ เพชรตัดเพชร
ที่มีเพลงเพชรตัด
ไม่ใช่ประชาเหรอ
เพชรมีเพลงแต่เพชรตัดเพชรเจ้าน้อยแต่งเพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชร
ใครที่คู่เพชรรานะแสดงบ่อยๆอ่ะ ชื่ออะไร
โอ้ยเพชรราเขามีคู่หลายคนแต่ว่ามิตรชัยบัญชามากกว่าเพื่อน
ไปก่อนนะคะ
มิตรชัยบัญชามากกว่าเพื่อน
ที่
ฮะ
ที่ว่าตกเครื่องบินเสียชีวิตนะคะ
มิตรชัยบัญชาได้แหละ ตกเครื่องบินตาย
นั่นเพชรตัดเพชรหรือเปล่าก็เป็นพระเอกเรื่องนี้
ไม่รู้จำไม่ได้อาจจะไม่รู้มันจะใช่หรือไง
กดกูก็บอกแล้วจะดู
โอ้ยเป็นเหมามิตรชัยบัญชาเหมาหนังตอนนั้น แสดงหนังโอ้โหถ้าไม่ตายเนี่ยมันมากกว่าสมบัตินี่ขึ้นไอ้อะไร ขึ้นไอ้นั่นเลยแสดงหนังมากที่นะ
ฉายาพระเอกตลอดกาล
มันแสดงหนังมากที่สุดในโลก
สมบัติ
ทำลายฮอลลีวูดเลย ไม่มีพระเอกคนไหนแสดงหนังมากเท่ากับเจ้าสมบัติเมธินี
2509
นะ
ทุกวันนี้แล้วเหรอคะ
ขึ้นบอร์ดอะไรไอ้ที่มันบอกไอ้ยอดอะไรนะ ไอ้
สรพงษ์ไม่แซงเหรอฮะหลวงปู่
เฮ้ยไม่สรพงษ์แสดงหนังไม่เท่าไหร่
ฉันยังชอบสรพงษ์เลย
นะ
มิตรเพชรรา
สู้
สรพงษ์
ไม่ใช่ แสดงหนังมากที่สุดเนี่ย สมบัติเมธานี
อรัญญาคู่นางเอก
มากที่สุด มิตรเพชรราก็มิตรก็สู้ไม่ได้ตายก่อนมิตรนั้น แต่ สมบัติมัน แสดงจนเฒ่า มารับไม่ใช่มารับแต่บทพระเอกเท่านั้นนะมันก็เหมาที บทคนแก่บทพ่อบทอะไรมันก็แสดงหมดบทตาบทปู่มันแสดง
แต่เขาไม่แสดงละครเท่านั้นนะถ้าที่ทราบสมบัติ
ศิษย์เก่าลงมาแล้ว
ไม่รู้เขาแสดง
แต่หนัง
สมบัติไม่แสดงละครด้วยแสดง
ละครทีวีอะค่ะไม่เห็น
อ๋อละครทีวีอาจจะไม่ใช่ละครทีวีเสียเวลา เดี๋ยวก็นัดกันกว่าจะได้ถ่ายกันกว่าจะได้ถ่ายโอ้หนังมันก็เสียเวลาเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยัง แต่ละครทีวีกว่ามันจะเสร็จโอ้ยแล้วมันเสียรีมันยาวด้วย หนังมันไม่ยาว แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันก็ไม่เท่าไหร่
ที่ฉันยังงงว่าเอ๊ะหลวงปู่ มีคนติดต่อหลวงปู่เป็นพระเอกบ้างไหมคะตอนนั้น
โอ้หุ่นไม่ถึง
ยันดูแล้วหน้าตา
ไม่สูง
พระเอกหลายคน
ไม่สูงไม่ถึงหุ่นไม่
ความสูงไม่ถึงแล้ว
มันไม่ได้
นางเอกเขาสูงกว่า นางเอกก็ดูยังไงยังไงสมบัติก็เถอะ
เอากล้ามก็พอจะได้อยู่แต่ว่ามันไม่สูง
สมบัติก็
ไม่ค่อยอ้วนไม่ค่อยอ้วนกล้ามไม่ค่อยได้ สู้สมบัติมาทีหลังสมบัติมาเป็นนักเรียน อุเทนสมบัติ กวดเล่นกล้ามกวดนายงามแล้วก็มากวดแข่งกันอยู่ในงาน อาชีวสัมพันธ์
ฉันว่าพ่วงกับตาไม่ถึงมากกว่า
ประกวดนายงามอาชีวสัมพันธ์ขึ้น เพลง แมวมองก็เห็นว่าโอ้โหเอาไปเลย แมวมองมาเห็นเอาไปเลย
ยันว่า ผู้กำกับตาไม่ถึงมากกว่า
ฮะ
ยันว่าผู้กำกับยุคนั้นตาไม่ถึง
ไม่บารมีของอาตมาไม่ต้องไปเป็นหนัง
ยันเห็นณเดชน์ตัวเตี้ยเตี้ยทำไมดังดังตอนเนี้ย
ดาราหนังนะมัน เรื่องเล็ก
ณเดชน์นะ
ณเดชน์ตัวเตี้ยเตี้ยนะ
180 กว่า 180กว่า
สูงกว่าอีก180ที่มาบ้านลาดอ่ะสูงกว่า
แต่ตัวเตี้ยนะ
ไม่
เตี้ย
ไม่
เตี้ยไม่เตี้ยไม่
กว่าเพื่อน
เตี้ย
เตี้ยไม่เตี้ย
ไม่เตี้ยเหรอยันว่าเตี้ยนะ
ไม่เที่ยมาบ้านลาดเรา
ไม่เตี้ย
หนูสูง 160กว่าหนูยังไม่ถึงไหล่เขาเลย
ณเดชน์ไม่เตี้ย
ไม่แต่ถ้าเทียบหลวงปู่วัยรุ่นนะหลวงปู่สูงกว่าณเดชน์นะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่สู
ไม่สูงกว่าไม่สูง
ง
ไม่สูงกว่า
กว่าณเดชน์
ปู่กับหนูนะสูงไล่เลี่ยกัน
มาที่นี่
เข้ามาที่นี่แหละ
แต่เห็นเขาทวมๆอ่ะ
มาไอ้ตอนณเดชน์มาเคยได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวนี้อาตมาแต่ก่อนนี้อาตมาสูง164เดี๋ยวนี้สูง167
6.2 ค่ะ
ไม่โอ้
แม่คุยไว้ก่อนที่ 16.2 ก็มันก็ขึ้นไป7ได้
ยุคนี้ก็เรียกว่าเท่ากัน
มันไป7 แล้วไง
อ๋อแปลว่าสูงกว่าตอนที่
สูงกว่าไง
164
นี่อาตมาเจ้าให้ถึง667อีกเดี๋ยวไม่นาน
ปกติเขาปัด5นะคะอันนี้2ก็ปัดแล้วเหรอคะ
จริง
เอาอยากโม้ก็ต้องเพิ่มเอา
ติ๊กแล้วพ่อจะ53นะจะน้ำหนัก53นะแต่ตอนนี้48
ฮะ
5 ปีโครงการ5 ปี53
53
น้ำหนัก
เอาติ๊กเผื่อติ๊กแบ่งมาให้อ่ะ
โอ้ถ้า53นี่แขนขาจะมีเนื้อมีหนัง
ถ้ามันสลับให้
มันโอ้โหแห้งจริงๆ
ถ้ามันแบ่งกันได้นะคงให้หลายสิบแล้ว
ตอนนี้หลวงปู่สูงเท่าไหร่นะ
จุดสอง
166.2
ไอ้167 หนูยังว่า
แต่ตอนพี่ซีดีแต่ตอนเป็นหนุ่มอ่ะ164คือสูงขึ้นอ่ะ
พี่อีท
ปะละ
ไอ้ร้อยสูง 167 น่ะหนูว่ามีความหวังแต่
แสดงว่าความสูงกับความผอมก็
น้ำหนัก
53
53 เนี่ยนะ
พอผอมลงความสูงก็ลดลงด้วย
แต่สูงนะมีหวังอยู่ที่ว่าแต่น้ำหนักดิเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้น
เพราะท่านเคย62นะ
ใช่ไม่64
62
เฮ้ยเถอะไม่64
วันก่อนพ่อท่านบอกว่าน้ำหนักมันมีต้องมีลงเพราะว่ามันเป็นตัวถ่วงมันเป็นโลกี สูงมีแต่สูงด้วยความเจริญมันต้องสูงขึ้น
ไม่กรรมพันธุ์ด้วยนะ กรรมพันธุ์ด้วยนะ เพราะว่าป้า
ไม่กรรมพันธุ์นะแม่อาตมาก็ตัวไม่สูงไม่เกิด
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงกรรมพันธุ์
พ่อก็ไม่สูง
อ่ะอายุเยอะแล้วว่าแห้งลงอะค่ะเพราะว่าป้ากิ่งรัตก็ผอมลงป้าจุฬายิ่งเห็นชัด
ไม่
อืม
สูงเตี้ยทั้งนั้นไม่สูงหรอก
แต่ว่าส่วน มากอายุมาก
หมายถึงว่าแก่แล้วอายุเยอะแล้วผอมลงค่ะผอมแห้งลง
โดยทั่วไปก็จะเตี้ยเพราะว่าต้องค่อมต้องอะไรลงไงแต่พ่อครูยืดขึ้นอ่ะ
ไม่อ้วนไม่มีใครอ้วน
ทีจะต้องค่อม
ไม่แต่
แต่
ลงกว่า
บูชาเขาอ้วนอ้วนกับเพื่อนทวมหน่อยโอ้สารน้องนั้นไม่มีใครอ้วน
ไม่ได้พูดถึงเรื่องสูงค่ะพูดถึงเรื่อง น้ำหนักอะ 63 นี่รู้สึกหวังยากเนาะ
ผอมทั้งนั้น อิ๋วก็อ้วนอิ๋วก็ผอม
ไม่มีใครอ้วน
ไม่ยิ่งแก่ยิ่งผอมตระกูลพ่อปู่
ผอม พระพุทธเจ้าก็ผอม
ยิ่งแก่ยิ่งผอม
เจ้า แต้มเจ้าคนเล็กก็ผอม7 คน ผอมไม่มีใครอ้วนหรอก
ขนาดป้าจุฬาน่ะ
อีกก็นึก
ฮะ
นึกถึงพระเจ้าจริง
อีกนึกถึงพระพุทธเจ้า
พระเจ้าเผาไปแล้วเผาไปไม่กี่วันเอง
อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็ผอมไม่อ้วน
เรานึกถึงพุทธเจ้าจริงๆ
ก็เขาเป็นพระพุทธเจ้าจริง ผู้พิพากษาจับไป
ขนาดป้าตุลอยยังผอมลงเลย
ตำรวจจับไปผู้พิพากษา ซักไซ้อะไรเรียงมาเป็นผู้เจ้าบอก ใครเป็นผู้ตั้งพระพุทธเจ้าให้เป็นพระพุทธเจ้าอ้าวพระเจ้าก็ตั้งเองที่ใครจะไปตั้งให้พระพุทธเจ้าบอก มีที่ไหนพระพุทธเจ้ามีคนอื่นตั้งท่านก็ต้องตั้งของท่านเองอาตมาเป็นพระพุทธเจ้าอาตมาก็ตั้งเองเนี่ย ผู้พิพากษาไปไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลย
ปล่อยเลย
จนมุมเลยนะ
แล้วก็ปล่อยให้อยู่งั้นจะไม่มีใครกล้ามาแย้มมาเลยทีนี้
ยกประโยชน์ให้จำเลยเลยทีนี้
ก็เป็นพระพุทธเจ้าอยู่งั้นจนตาย
นี่เขาก็อ้างอยู่นี่ที่เป็นไอ้อะไรอ่ะไอ้
เสียระยะ
เสียเรียก
<laughs> เขียนไปหมดอ่ะ
ทำไม
นั่นแหละผู้พิพากษาไปแย้มก็ไม่ได้เรื่องนี้เป็นอิสระเสรีภาพ เขาไม่ได้ไปโกงอะไรเนี่ยแต่ถือว่าไปหลอกลวงอ้าว ไม่ได้หลอกลวงก็แสดงจริงๆคนมันเชื่อมาเองคนมันเชื่อไม่ได้หลอก จริงๆก็ไม่ได้ไปหลอกเงินเอาทองอะไรเท่าทีเดียว เป็นแต่เพียงสร้างเครดิตให้ตัวเองเท่านั้นไม่ได้ไปหาหลอกเอาเงินเอาทองไม่ผิดหรอก บอกว่าตัวเองเป็น
เรากินเหล้าบอกว่ามันคนละคนบอกว่านั้นมัน พระพุทธเจ้ามันศีลห้าไม่กินเหล้าอันนี้ก็คนไม่กินเหล้ามันเอาอันนี้ก็ องค์สุดท้าย
พระพุทธเจ้าคนละองค์ พระพุทธเจ้าองค์นั้นท่านยังไม่ถึงท่านกินเหล้าไม่ได้
เถียงไม่ได้
พระพุทธเจ้าองค์นี้เนี่ยถึง กินเหล้าได้
คนละองค์อะ
คนละยุคด้วย
รู้ด้วยนะ
เจ้าองค์ละยุค
คือคนละคนเลย
ยุคนี้มีเหล้า มีเบียร์ด้วยเนาะ
<laughs>
ยุคนู้นไม่มีเบียร์
มันมีอะไรสนุกสนุกเยอะมันมีข้อเปรียบข้อเทียบไง เราก็คงเราไป เนี่ยลักษณะของ จุดเด่นของพวกเรานี่วันนักเก้าของพวกเราเนี่ยแม้วันนักเก้าสารธรรม6เนี่ย มันจะทำลายสถิติ มันจะยืนยาวยืนนานไปแล้วมันก็จะเห็นเป็นรูปธรรมเป็นอะไรอะไรขึ้นมาโอ้ย มันจะเห็นเลยว่าโอ้โหตาพวกนั้นมัน ตำราด็อกเตอร์กันเป็นลังๆไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่อะไรอะไรมันจะเห็นว่าข้อเปรียบเทียบเลย ต่อไปมันคนมันจะรู้ เปรียบเทียบไปเรื่อยๆนักวิจัยก็จะค่อยๆวิจัยไป เขายังไม่อยากเชื่อว่าลักษณะอย่างนี้มันจะยืนยงคงกระพันยังไง มันไม่น่าเชื่อเหมือนกันกับรัฐศาสตร์ มือเปล่าไปปฏิวัติไปรัฐประหารรัฐบาลเขา แล้วก็มาขี้โม้ว่า รัฐประหารรัฐลงไปตั้ง 3-4 รัฐบาล มือเปล่า เขาไม่เชื่อมันไม่ใช่หลักฐานมีทนโทษใช่ไหมไม่เชื่อ เพราะมันยังไม่เคยมีในโลกมีมามันก็แบบ มันนะมันยังไม่ใช่
เขานึกได้เลยเฮ้ยนั่นน่ะกองนั่นน่ะเฮ้ยกองที่โตไปเก็บไปนั่นน่ะกองเปล่าได้นั่นน่ะ
มันฟลุก
กล้องอะไรคะ
นั่นแหละโตจ่ายเงินเงินคือศูนย์เด้เฮ้ย ตัวไปอ่านในสัจจะเล่ม4หน้า17ไปอ่านใหม่เด้เฮ้ย เอ้าตัวยังบ่เสืออีก
อะไร
กองนะว่ากองศูนย์เนี่ยนะกองนั้นน่ะ
กองอะไรอยู่
2,700นะคะ
กองไอ้นั่นน่ะตัวที่เก็บบิน
กองดินนะคะจ่ายแล้วได้ฟรี
จ่ายแล้วก็ศูนย์แล้ว
จ่ายแล้วก็ศูนย์
ดิฉันยังสงสัยอันนี้เลยล่ะค่ะหลวงปู่เห็น จตุพรเขาจะออกมาชุมนุมแล้วกลุ่มเสื้อแดงเริ่มทยอยออกมาอยู่ๆโควิดมาระบาดเอาตอนนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะ มันเป็นไปตามธรรมหรอปะ
ใช่ ไม่ตามทำ
มันไม่มีใครไปสร้างเหตุการณ์อะไรขึ้นมามันเป็นไปตามรูปของ มันเป็นวิบากดีของบ้านเมืองไหมคะ
ไม่ได้ ใช่
มันจะได้เกิดสงบ
สองตู่สู้ตู่เดียวไม่ได้
มีนัยยะ
สองตู่สู้ตู่เดียวไม่ได้
ตู่เสรีกับตู่
สองตู่
ตู่พันเอกเลยพลเอกอ่ะกับตู่หัวหน้าแดงเลย ยังสู้ตู่ ผู้นายกผู้บริหารธรรมดาประชาชน
ตู่เสรีกับตู่นั่นไง
สู้ไม่ได้
จตุพรไง
จตุพร
ตู่ตะพร
เนี่ยมันจะเป็นเรื่องพวกนี้นักรัฐศาสตร์เขาก็ต้องดูเก็บสถิติ
นี่ไงนะ
เก็บสถิติไปเขาก็จะต้องดูจริงๆ
ค่ะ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 
ตู่ไม่ดี
พอปูให้มันสุกเลยนะ
กับตู่ดีหนึ่งกับตู่ไม่ดีสองต่อให้ไม่ดีเป็น10 ก็สู้หนึ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ
อันนั้นมันไก่เกินไปนะ
สัจจะที่เอาที่สาระสัจจะจริงๆ
ดิฉันว่าโอ้มันเป็นจังหวะอะไรเหมาะเพราะว่าจตุพรประกาศโคบเนี่ยเสื้อแดงก็เริ่มมาทยอยมา
หน้าดำขึ้นเรื่อยๆดูจตุพรหน้าดำขึ้นเรื่อยๆ
อยู่ๆอ้าว ตอนนี้เลยเงียบเลย
เพราะท่านที่ตอนนั้นบอกว่า7
ฟังแดงเงียบเลย
ปีถ้าเขาไม่แข็งจริงไม่มั่นคงจริง
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไม่ได้ละ
7 ปีเนี่ย
มันเกิดเหตุการณ์เยอะมาก
ไม่แข็งจริงมันอยู่ไม่รอถึง7 ปี8 ปีถึงบอกว่าถ้าสู้ไปถึง10 ปีนะ รับรองพวกนี้เนี่ยบอกว่าจะไปทำยังไงกับมันไม่ให้มันแก่จะรู้ยอมเองอ่ะมันแก่แล้ว
จะเอายังไง
ปวดหัวเลยล่ะคะ
มันก็จะอยู่
มาไม้ไหนก็
มันมาอะไรก็ไม่ได้ถ้าขืนถึง10 ปีแล้วเนี่ยพวกนี้ สงสัยคงไม่ไหวดีไม่ดีมันจะตายไปก่อน
ไม่กระเทือน ไม่กระเทือนเลยเหมือนมีเกราะอะไรเขาไม่สนใจอะไรเข้าไป
เอาตัวนี้เขาดูทีวี7 จอนะอันนี้แค่3จอนะ
ปากดีนะ แต่ดีนะ มันเป็นการพิสูจน์ไงเป็นการยืนยันไว้เลยว่าอ๋อ ต้อง ประชาธิปไตยแบบนี้ ประชาที่อาตมาก็ย้ำว่านี่คือประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่มีแกนของโลกุตระ แกนของโลกุตระ พยายามอธิบายขยายความอยู่ต่างๆเนี่ย คนก็ยังไม่เข้าใจยังยากมันไม่ใช่เรื่องของง่ายมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา concept แค่คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยคนมันยังเข้าใจกันคนละแคว กายต่างกันสัญญาต่างกันมันเข้าใจกันเป็นคนละเรื่อง คำว่าประชาธิปไตยนี่มันก็นิยามกันไป แต่ว่านิยามของใครที่มันจะ ดีที่สุดอะ คุณภาพคุณวิเศษเป็นคุณสมบัติที่ ทั้งสังคมทั้งวิธีบริหารอยู่กันจริงๆเลยทำให้สังคม ยอดเยี่ยมที่สุด อันนั้นน่ะมันจะต้องใช้เวลา
อยู่ที่เดิม
หนึ่ง
พ่อครูกำลังพูด
ความเป็นจริงของสังคม ที่เรียกกันว่าประชาธิปไตย มันจะอยู่ในรูปลักษณ์ยังไง อยู่ในรูปลักษณ์ยังไงวัฒนธรรมอยู่ยังไง รวมทั้งรูปนามทั้งหลายแหล่ที่ปรุงแต่งกันอยู่เป็นยังไง ต้องใช้เวลาและก็ต้องใช้ ตัวรูปลักษณ์อัตลักษณ์ของประชาธิปไตยกลุ่มเนี้ย
อืมบนเสาก็ได้นั่นนะบนเสาอะไร
ที่แบบ
มันเป็นตัวช่วยสังคมโลก
ตัวช่วย ลุงตู่ตัวช่วยประเทศชาติ
เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นอจินไตยที่เขา พูดไม่ได้อาตมาก็อธิบายไม่ถึง
ถ้าพูดเป็นเหมือนพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง
นั่นแหละก็มันก็เป็นนามธรรมมัน ไม่รู้จะไป ยืนยันอะไรกับเขายังไงมันมีอิทธิฤทธิ์อิทธิบาทอิทธิพลอยู่ในตัวเองที่เป็นกำแพงไร้สภาพที่คนไม่เห็นตัวเห็นตน
แต่เรามองไม่เห็น
แต่มันมีมันเก่งเว้ย
มีฤทธิ์
<coughs> จัดการอบายมุขได้เฉียบ
ลามไปพวกอบายมุขทั้งนั้นเลย
ขนาดโควิดนี่แท้ๆเนี่ยเรียกมันว่าโควิดนะนั่นมันจะเป็นอจินไตยอันหนึ่งโควิดตัวเนี้ย
ยังไง
เป็นอจินไตยอันหนึ่ง
มาพร้อมกับ coefficiency
มากับพ่อก็โคยเจนซี่
แล้วมาปราบพวกอบายมุขทั้งนั้น
มันมาปราบโดยโอ้โหสุดยอดเลย
อบายมุขผิดศีลข้อหนึ่ง
ไอ้ที่ปะไม่เคยได้ก็ได้ คือแน่ๆเนี่ย
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลย
แน่ๆนี่โดนหมดเลย
รอบแรกมากับคนผิดศีลข้อหนึ่งคือกุ้งแถวมหาชัยรอบสองนี่มาศีลข้อห้าคืออบายมุข คืออบายมุขหมดเลยอ่ะ
อืม ไม่รอบแรกก็มวยก่อน
มวยเหรอ
มวยสนามมวยค่ะ
มวยก่อนสนามมวยก่อน
สนามมวย
รอบที่สอง
พนันเลยการ
อันนั้นก็อบายมุข
รอบที่สองสมุทรสาครเนี่ย
พนัน
รอบที่สองสมุทรสาคร
ต่อมา มหาชัยเจ้าพระที่ถนัด
รอบที่สามก็ผับบาร์
ไอ เรื่องกุ้ง ขายกุ้ง มารอบนี้
ผับบาร์
คือสรุปแล้วปราบอบายมุขหมดเลย
ไฮโซเลยค่ะไฮโซดาราทั้งนั้นเลย
มารอบนี้เล่นวงการบันเทิง
นักการเมือง
ตอนนี้เขาไปถึงนักการเมืองแล้ว
ค่ะนักการเมือง
โอ้โหนักการเมืองตอนนี้กำลัง
ดารา
ทุกวงการ
ที่พระท่านว่าหมดเลยดารา
เสื้อแดงเลยไปไม่เป็นเลยตอนนี้
เหมือนหน้าอบายมุขเขานั่น
โอ้โหนี่ เราคนเขาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ฝีมือของพวกประชาธิปไตยของเองหรอกนี่มันโควิดมาช่วยเอง
อ่า
อ้าว ก็เหมือนกับเราแหละ ไปไล่ สมัครก็ เขาทำผิด ศาลก็ตัดสินก็ตกกระป๋องไปบอกมันไม่ใช่พวกเองเราไม่ไล่เขาหรอก ศาลตัดสินให้เขาต้องตกกระป๋องไปอ่ะ เขาก็ว่าไป
นั่งหญ้าราบเลย
เฮ้ยน้ำหนักตัวเท่าใดเฮ้ย
ท่านเขาไม่ให้ถามเขาไม่ให้
ผู้เพื่อตายได้งาตายได้นั่นน่ะ
เขาเข้าใจตรงนัยยะตรงนี้ลึกไม่ได้หรือว่าเขาไม่เข้าใจอีกอะ
ถาม
ไม่เข้าใจความลึกความ เขา มันสัจจะย้อนสภาพไงมัน เป็นตัว ทวนกระแส มัน เขาจะเอาแรงเข้าสู้แต่นี่เอา สงบเงียบไม่สู้ไม่เอาแรงเข้าสู้แล้วมันชนะไอ้แรงอ่ะพวกแรงพวกนั้นทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะมันเป็นยังไงคนที่มีมีดมีปืนมีระเบิดมีอะไรแล้วมันทำให้คนไม่มือเปล่าอ่ะ เขานึกไม่ออกถึงนามธรรมที่เป็นคุณธรรม ต้องอยู่ในสังคมของคนที่เป็นสังคมคนก็ต้องแม้ผู้ที่จะเป็นผู้ร้ายก็ต้องเป็นผู้ร้ายผู้ดี ไม่ใช่เป็นผู้ร้ายผู้ร้ายนะ ถ้าเป็นผู้ร้ายผู้ร้าย ตายพวกเราตายไปหมดแล้ว
แต่โดยสภาวะนะคะณจุดนั้นอะเราไม่ได้โกรธเขานะ
ใช่เราไม่ได้กลัวเขาไม่ได้
เรามีเมตตากับเขาด้วยซ้ำ
ไม่มีอะไรเราไม่มีจริงๆพวกนี้เป็นพลังไร้สภาพที่เขามองไม่ออกว่ามันสูงส่งมันมีฤทธิ์มันมี
เหมือนเราไปเรามีเมตตากับ
กัมมันตภาพรังสีที่ยิ่งใหญ่พวกนี้ต้องบอก จะพูดยังไง อย่างเราอ้างรูปธรรมบอก จริงๆผู้การแต้มมันนะ ถ้าแกปราบเราเสร็จนี่นะ แปะไม่ได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.นะ แข่งกันอยู่ตอนนั้นน่ะ เขายังสองคนนี่ยังแข่งกันอยู่เนี่ยเป็นพลตรีด้วยกันเนี่ยกำลังจะได้พลโท พอได้ปั๊บอันนั้นเสร็จปั๊บก็ได้พลโทพอพลโทก็คั่วพอหัวหายปั๊บ พลโทคนที่เขา พูดบินนำก็ได้เป็นผบ.ตร.ผู้การแต้ม มา สั่งเขาสั่งมาพวกทักษิณสั่งมาให้ปราบเรา
ไม่ใช่ครับ
สำเร็จ
อภิสิทธิ์ครับ
อภิสิทธิ์สั่งมา ก็เลยแป๊กเลย แกก็เลยต้องลาออกจากตำรวจเลยต้องมาเล่นการเมือง ทางอื่นเลยเพราะว่าแกแพ้แล้วแกก็สู้ไม่ได้ มันแป๊กแล้วไง อย่างนี้เป็นต้น โอ้ การเมืองนี่มัน เปลี่ยนวิถีชีวิตคนเลย แต่แกได้นะ แกได้กุศลนะ แกไม่ทำแกได้กุศลแต่ว่าทางโลกแกเสีย
การแต้ม
เลย
แต่นามธรรมแกได้เต็มๆใช่ไหมคะ
เต็มๆเลยแกมาถึงแกก็ โอ้มานั่งประนมมือมีพระนั่งเป็นปึก แกจะทำยังไงวะ <laughs>
แสดงว่าการแต้มบารมี มีอะไร
เอาไปเอามาเลยต้องขน แบเรอร์ขน แมคโครขนเครื่องมืออะไรแต่กลับ
เขาเอาเครื่อง
กลับมาเลย
ยกมาแล้วค่ะ
มาหมดเลยกะละลายเลยกะละลายเลย
แค่ยก barrier ออก
สุดท้ายนั่งพอ สว่างขึ้นก็เลยงัด ข้าวขึ้นมากินกันกินเสร็จก็กลับหมด
มีรอบเช้าน้ำเต้าหู้ไป
โอ้ตลกจริง
เช้ามืดเต้าหู้ปลาท่องโกะก่อนค่ะแล้วก็ไม่ทำอะไรเสร็จแล้วก็ข้าวกะเพราไข่ดาวต่อ
ๆอ๋อนั่นแหละ
ที่แสดงว่าผู้การแต้มสัมผัสพลังบริสุทธิ์ของพวกเราได้
จบ ได้
ก็เลย
ได้
ไป
ไปเลย
ก็เลย
รู้ว่า
ตกกระป๋องไปเลย โอ้สุดยอดจริงๆ เยี่ยม เนี่ยเหตุการณ์พวกนี้มีคนเก็บรายละเอียดเข้าไปเขียนจดหมายเหตุ
ประวัติ
ใช่
เป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ แต่คนมันยังไม่เห็นจุดสำคัญ แต่เราก็กระทุ้งอยู่ เขาก็พอมีติด ความรู้สึกความรู้เอาไว้บ้าง
มีน้องต้นกล้าเอาไปทำวิทยานิพนธ์เลยต้นกล้า
มีมันต้องมีคนพวกเรานี่แหละ พวกเราที่จะเข้าใจอยู่ก็ต้องไปทำด้วย
เรียกยังไม่ถึง
แต่เดี๋ยวนี้พวกเราเนี่ยกูดวินมันยังไม่ถึงเราทำเขาก็ไม่เอา เราทำเขาก็ยังไม่เห็นสำคัญ
คนข้างนอก
เขาก็ยังคือมันต้องอาศัยมวลอาศัยปริมาณอาศัยหมู่พอขึ้นทันทีหนึ่งมวลปริมาณสองกระแสข้างนอกบอกเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้นะมีไหมมีไหมอย่างนี้มีไหม ทีนี้ล่ะ ถึงรอบมันเมื่อใดปึ้งนะโอ้โหจะดังระเบิดไม่รู้เรื่องเลย
รับไหวแล้วค่ะ
จะเขียนยากโศก
explosion เลย
รับไหว
จะเขียนยากโศกเลยนะ
จุดเล็กนิดเดียวแต่พลัง
เกิด explosion
เยอะอะ พลังเยอะ ตอนนี้ผู้การแต้มไปอยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้สิแกไม่มารายงานอาตมาเลยอาตมาก็เลย
ประชาธิปัตย์
แยก
ไม่รู้
อยู่ประชาธิปัตย์
ไปเลย
ประชาธิปัตย์
ไม่ติดตามชาวโศกแล้วเหรอ
แกไปจมประชาธิปัตย์มันไม่ไปไม่มาอะไร
เหรอคะ
แกไปจมมันเสีย
หรือว่าไปแอบศึกษาพวกเราเงียบๆอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ยแกไม่แอบหรอก
แต่อีวดีแกก็ไม่ได้มีวิบากอะไรกับเราตอนนั้นนะคะ
แกไม่มันไปจมประชาธิปัตย์นะมันแก่แล้วแก่เลยมันโบราณแล้วโบราณเลย
คอนเซอร์เวทีฟ
ประชาธิปัตย์นะมันไม่ขึ้นหรอก
มันเหลือเชื่อตรงที่อภิสิทธิ์ไปทางนู้นเลย
อภิสิทธิ์นั่นแหละทำให้ประชาธิปัตย์เขาเสื่อม
ใช่ใช่
ดูเนี่ยอภิสิทธิ์นั่นแหละ
อภิสิทธิ์ไปซึมซับอังกฤษมากไป
โอ้โหเสื่อมรูด ทุดรูดตลาดเลย ประชาธิปัตย์
แล้วหลานอภิสิทธิ์ก็ไปด้วยเลยไอติมอ่ะก็ไปแบบอภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์นั่นแหละ อภิสิทธิ์นั่นแหละ
นี่เป็นผลมาจากส่งลูกหลานไปเรียนอังกฤษไปซึมซับออกฟอร์ดมาเยอะ
นั่นแหละนั่นแหละ สิทธิ์ รัฐศาสตร์จาก
การปกครอง
การปกครองจาก
เขาจบมาทางนั้นเลย
มหาวิทยาลัยเขาจบอะไรออกฟอร์ดหรือไอ้ เคมบริดจ์นะ
ใช่
เคมบริดจ์หรือออกฟอร์ดอะ
ฟอร์ดอันดับหนึ่งเลยนะ
อภิสิทธิ์อะ
กดกูเดี๋ยวกูบอกกดกูเดี๋ยวกูบอกทันทีเลยนั่นนะ
ท่านคะนิมนต์เดี๋ยวคนก็จะไปสอบกัน
ไปไปไป ไป
5 โมงเย็นแล้ว5 โมงเย็น
เย็นก็เย็นสิ
อ้าวติ๊กจัดการ
อะไรห้ายังไม่ห้าสี่ควาย
นาทีเดียวนี่ 5 โมงเย็นแล้ว
อ้าวเมียดของ
จ่ายค่าใช้บริการแล้ว
โอ้ย โอ้ยเก็บไว้นะนี่เก็บไว้นะนี่คืนนี้นี่
ต้องจ่ายค่าบริการพ่อครูแล้วเนี่ย
ไม่ เราเก็บกับท่านหนักแน่น
นี่ได้คนแล้วได้คนแล้ว
ถูกคน ถูกคน
แมนแมนแมนติ๊กพูดได้ดี
เก็บกับท่านหนักแน่น
หนักแน่นก็มีแต่ปากเปล่า โอ้ยนี่ได้ที่แล้วนี่เอาไปใช้ได้แล้วนี่เข้าที่แล้ว ได้ที่แล้วนี่สนิมกินครบแล้วเอาไปใช้ได้แล้ว ถ้ายังไม่ได้อีกรับรองว่ายังใช้ไม่ได้นะ ของที่นี่ <laughs> ตลกจริงๆหมักได้ที่แล้วนี่
หมักไปได้ที่นะ
เมื่อกี้ลืมปิดไฟไฟหมดได้ยังอ่ะ 7.5 เว้ย
เหลือเท่าไหร่คะ
7.5
โอ้ยเยอะแยะ
ไม่ต้องนะมันอยู่นั่นลูกกุญแจไม่ได้ถอดต่างหากไม่ได้ปิดต่างหากถอดกดถอย